กูให้เกียรติพวกมึงนะมึงให้เกียรติกูด้วยไอ้สัส กูไม่รู้ใครนะตรงเนี้ยกูไม่รู้ โอเคครับอ่ะไปแล้วใครครับ มาตรงนี้ใครฮะ อะไรฮะ โอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ พี่โลโอเคไหม ถ้าผมนับ one two three ใส่กันให้เต็มที่ ใครปาน้ำแข็ง หยุดเลย ใครปาน้ำแข็งขึ้นมา ปาเพื่ออะไรวะ ไม่รู้ใครปาไม่ใช่ใครปา กูให้เกียรติพวกมึงนะมึงให้เกียรติกูด้วยไอ้สัตว์ ห่วยเหี้ย กูไม่รู้ใครนะตรงเนี้ยกูไม่รู้ โอเคครับอ่ะไปแล้วใครครับ มาตรงนี้ใครฮะ อะไรฮะ โอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ใครชอบหรือเปล่าแต่ใครที่ไม่ชอบกูกูไม่ได้คุยกับมึงนะแต่กู จะคุยกับ ที่ชอบกูกูไม่รู้ว่าใครชอบกูเลเวลไหนอันเนี้ยไม่รู้ ฟังให้ดีนะ ผมไม่คิดเลยนะว่าชีวิตผมจะมีวันนี้ ต้นทุนผมฐานะปานกลาง เราอาจจะเหนื่อยไม่เท่ากันไอคนที่เหนื่อยมากมันก็พูดได้โอ้ยเหี้ยเหนื่อยขนาดไหนแล้ว ทุกคนมีความเหนื่อยเหมือนกัน ทุกคนอยากสำเร็จเหมือนกัน แต่ต้นทุนแตกต่างกัน ผม มีความฝันไม่ต่างอะไรกับทุกคนบนนี้เลยนะครับ ผมอยากให้คนเรียกชื่อผมได้ ผมอยากซื้อรถป้ายแดงรถญี่ปุ่น ผม เคยอยากให้เงินพ่อแม่ผมอยากซื้อบ้านให้พ่อให้แม่อยู่ผมอยากให้ลูกผมเรียนดีๆผมอยากซื้อของเล่นที่ลูกอยากได้ ผมอยากให้ในสิ่งที่เมียอยากได้อยากให้ครอบครัวมีความสุขอบอุ่นอยากให้ของกับตัวเองวันนี้ ผมเลยมาไกลแล้วนะครับ อาจจะเป็นตัวผมแค่นิดหน่อยเพราะผมอาชีพศิลปิน ผมไม่ใช่นักร้องนะครับแล้วผมไม่ได้ทำทรงเป็นขี้อะไรด้วย ผมทำในสิ่งที่ผมชอบ ผมไม่ได้คนขี้เก๊ก ผมไม่ได้สันดานขี้เก๊กผมทำมาหากิน ในสิ่งที่ผมรู้สึกทำในสิ่งที่ชอบ ผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับผมยืนบนเวทีไหนผมก็คือตลกคาเฟ่เสมอ ขอบคุณที่เมตตาผมทำให้ผมมีวันนี้ได้นะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆครับขอบคุณมากครับ สมัยนี้คนเก่งแม่งเยอะ คนเก่งแม่งเยอะ คนทำทรงแม่งเยอะ มึงไม่ต้องสนใจใคร ไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลย ไม่มีประโยชน์ที่จะเอาเหี้ยอะไรไปตบหน้าแม่งเลย จริงๆ ไม่ได้ว่ามาถึงวันนี้แล้วมาพูดทำเท่ได้นะเพราะกูเป็นคนไม่สนใจเหี้ยอะไรใครอยู่แล้ว ไม่ต้องสนใจใคร เอาตัวมึงอะ ส่องกระจกให้มีความสุขใส่เสื้อผ้า ให้ตัวเองดู ไม่ต้องไปใส่เสื้อผ้าให้คนอื่นดู ขับรถอะ ขับรถอะ วันนี้กว่าจะมีแหละกูก็พูดได้สิ แต่สุดท้ายแล้วเอาเท่าที่มึงชอบ อย่าเอาที่คนอื่นชอบ คนบางคนมันไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตมึงเสมอไปตัวมึงนั่นแหละ ขอโทษนะ ที่ทำทรงสอนอะไรเงี้ยกูแค่อยากบอกในสิ่งที่กูเป็นแค่นั้นเองไม่ต้องไปแคร์เหี้ยอะไรใครเอาความสำเร็จมึงนะตั้งใจทำงานเก็บเงินในอาชีพที่บริสุทธิ์นะ แล้วเอาความสำเร็จเนี่ย ไปตบปากพ่อแม่ไงสัตว์ขอบคุณสำหรับเพลงนี้24 พฤษภาเว้ย